อุปสรรคมีไว้ แก้ไข เราจะตีลูก ตีแบบ น็อกดาวน์ไปนะฮะ ตีลูกเลียด ลูกหรือเท้าขวา เล็งนิดนึงนี่เล็งตรงนี้ เล็งตรงปะคะ ตรงไหม
โอเค ค่ะ
ประมาณนี้ เท้าขวานิดหน่อย จบแค่เอวพอ
ออกไปนี้ โอ้โหเกือบออนสวยค่ะ
อุปสรรคมีไว้ แก้ไข เราจะตีลูก ตีแบบ น็อกดาวน์ไปนะฮะ ตีลูกเลียด ลูกหรือเท้าขวา เล็งนิดนึงนี่เล็งตรงนี้ เล็งตรงปะคะ ตรงไหม
โอเค ค่ะ
ประมาณนี้ เท้าขวานิดหน่อย จบแค่เอวพอ
ออกไปนี้ โอ้โหเกือบออนสวยค่ะ
อุปสรรคมีไว้ แก้ไข เราจะตีลูก ตีแบบ น็อกดาวน์ไปนะฮะ ตีลูกเลียด ลูกหรือเท้าขวา เล็งนิดนึงนี่เล็งตรงนี้ เล็งตรงปะคะ ตรงไหม
โอเค ค่ะ
ประมาณนี้ เท้าขวานิดหน่อย จบแค่เอวพอ
ออกไปนี้ โอ้โหเกือบออนสวยค่ะ
อุปสรรคมีไว้ แก้ไข เราจะตีลูก ตีแบบ น็อกดาวน์ไปนะฮะ ตีลูกเลียด ลูกหรือเท้าขวา เล็งนิดนึงนี่เล็งตรงนี้ เล็งตรงปะคะ ตรงไหม
โอเค ค่ะ
ประมาณนี้ เท้าขวานิดหน่อย จบแค่เอวพอ
ออกไปนี้ โอ้โหเกือบออนสวยค่ะ